น้องชอบกินอะไรกันบ้างอยากรู้
อยากรู้ว่า
ชอบกินอะไรกันบ้าง
ชอบกินอาไซโบ
ได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ หนูเคยเหตุการณ์เดียวร้องไห้ในห้องน้ำคือไปรอดอข่าวชนไก่มั้งแล้วแบบเข้าห้องน้ำใช่ป่ะเราก็แบบเอาปลดแล้วอะแล้วปิดประตูแล้วก็ รีเสร็จปุ๊บเราก็เงยหน้ามาตุ๊กแกตัวกับแขนน่ะก็แบบตะโกนบอกเพื่อนแล้วก็ร้องไห้ว่ามึงช่วยด้วยอันนี้จริงจังชีวิตกูแขวนอยู่บนเส้นได้
ที่ไก่ชนเขาอะคะ
ไก่ชนเขาอันนี้น่าจะต้องไปหาพระนเรศวร
ถ้าจะเข้าไม่ต้องไปเรียนร้องเพลงเพิ่มนะภาษาอังกฤษไปเรียน เขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้แน่เลยแล้วเรากินข้าวมันไก่เพื่อนอาซาอิโบ
กลับมาใน ALALA Room ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาแค่4คนจริงเหรอ
มันเหงานิดนึงเนาะ
ใช่ไอรู้สึกว่าเราควรจะมี member อีกสักคนไหม
แต่วันนี้เขามากัน2คน
คนนึงก็แบบมี inspiration เป็น Gigi Hadid
โอ้ Gigi Hadid
โอ้ Gigi Hadid แล้วอีกคนเป็นอะไรคะ
Bella
Bella Hadid Fashionable
มาเป็น sisters
ต้องมาดูนะคะว่า sister คนไหน
จะเลือกห้องไหน
ใช่
จะไปเจอเราร้องเพลงเขาได้หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงเขาได้เพลงฮิตมาก ทุกคนรู้จักแน่นอนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับพี่พัมกิ้นกับพี่เอิร์ธค่ะ รายการ ALALA Room
อุ้ย
บอกเลยว่าต้องชวนตัวแม่สองคนมาเล่นสนุกกัน ก็รายการนี้ก็จะแบบเกี่ยวกับแบบห้องเนาะแต่ละห้องให้พี่สาวเลือกแล้วก็จะได้เล่นเกม
อุ้ยก็คือเราต้องสุ่มเลือกของเขาจะมี4ห้องพี่เอิร์ธ
ใช่ของหนูก็จะเป็น dressing room ห้องแต่งตัวค่ะ
ของอิม living room ค่ะ
ของมินจะเป็น cooking room
เจ้ามหาชีวิตเหรอคะ
เป็นbathroom ค่ะ
อุ้ย1 2 3
Bathroom
ลิ้นต้องออกไปอีกหนึ่งครับ
บ้านของพี่เอิร์กชอบห้องไหนที่สุดในบ้านคะ
ถ้าของตัวเองนะชอบห้องนอน
ซึ่งไม่มี
second ดีกว่าค่ะ อันที่สองที่ชอบที่สุดลองลงมา
Living room
พี่เอิร์กเลือก living room แปลว่าพี่เอิร์กน่าจะชอบเล่นเกมถูกไหมคะ
อิมลูกสู้ ฝึกไหวพริบหนูสู้ลูก
ชอบมากพี่ชอบเล่นเกมมาก
ปกติพี่เอิร์กเล่นเกมอะไรบ้าง
เกม Valorant ยิงปืน
อุ้ย Valorant อันเนี้ย
เกมผีเกมอะไรเล่นหมดเลย
แล้วพี่เอิร์กเคยแบบ หัวร้อนไหมคะ
อันนี้ไปได้สองทาง ไม่เคยเขามีตัวช่วยดี กับเคยแล้วมีตัวช่วยมาให้ขายอะไรปะ
ไม่ได้ขายคือเล่าได้เลย ไม่ได้ขาย
เออ ไม่เคยไม่เคยหัวร้อนคือเป็นคนรู้สึกว่าเราเล่นเกมอยากให้เกมมันมาเล่นเรา
เฮ้ยคิดดีนะ
อันนี้ถูกต้อง
ถูกถ้าเล่นก็หัวร้อนมากเลย
หัวร้อนแล้วเราทำไงกัน
เออทำไงกันหัวร้อน
หัวร้อนก็ปิดเครื่องเดินหนีเลยค่ะ
ใช่หนูต้องปิดอะไม่ได้อะ
แต่นี่ค่ะ
ทำไม
โทรบอกแม่ว่าหัวร้อน คุณแม่โทรไปหาบริษัทเกมบอกว่ายุติเกมนี้ซะซื้อทั้งหมด
แต่พี่พัมก็ทำนะ
ไม่ทำแม่หนูทำคนเดียวลูก มีอยู่ครั้งหนึ่งจะเลี้ยงพระปีวันเกิดที่บ้าน เอาพระมาทั้งวัด 900 องค์ปักกันอยู่งั้นบาท
ปกติพี่พัมกินอยู่ใน living room พี่พัมกินทำอะไรมากที่สุด
พี่จะไป living room บ้านเพื่อนมากกว่า
พี่พัมกิน walk week
Walk week อยู่ใน walk week พี่ก็จะเล่นกับ dog ชาบี้กับเยลลี่แย่ชอบเล่นภาษาอังกฤษอะไร Play พี่ก็ชอบ play and dog and my friend อะไรอย่างเงี้ย yeah
Dog bite your face.
Bite ไหมคะ
Bite your face.
Dog bite your face คืออะไรวะ
กัดกัดหน้า
อ๋อก็มีแง้มบ้างอะไรบ้างมันเป็นการทักทายแบบไม่ให้เรารู้ตัวคือด้วยความที่มีพี่มิกอยู่ด้วยวันนั้นที่พี่มิกเป็นตัวแม่ influ หยุดอย่าเพิ่งเช็ดเลือด เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก่อน เหมือนเหตุการณ์ที่น้ำเพชรโดน นิสาพี่นัทบอกว่าหยุดอย่าร้องไห้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก่อน ถ้าน้องๆ เริ่มที่น้องคริสก่อนเลย ถ้าน้องๆโดนหมากัดจะเป็นยังไงคะอันดับแรก
เคยโดนกัดขา ตอนแรกไปบ้านเพื่อนเพื่อนมีหมา
อ๋อ
หนูกลัวหมามากเพราะหมามัน
อุ๊ย
energy แบบแรงมากกำลังจะเหยียบลง
อ๋อ ว้าย
รถแล้ว แต่ไม่กล้า เพราะหมามันวิ่งมาหา หนูก็เลยวิ่งหนีหมา หมามันก็คิดว่าจะวิ่งไล่จับ มันก็เลยกัดงับเลย
แล้วเป็นหมาพันธุ์อะไรรู้ปะชิสุ มีพี่เคยโดนหมากัดไหมลูก
ไม่เคย แต่ถ้าโดนก็น่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
นี่แหละถ่ายทอดความเป็น
แล้วไม่ได้นะโทรหาแม่ให้ล้างพันนี้ออก
แล้วซื้อหมาทั้งหมดแล้วหมา
เอาพัน
อ่ะน้องอิมล่ะน้องอิมเคยโดนหมากัดไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าชอบหมา
แต่ถ้าหมาไม่ชอบอยู่
ไม่พี่
ก็วิ่งลงมากัด
คือพี่ก็เริ่มต้นจากการชอบหมาเอามา
แต่
คือแบบเข้าไปที่หน้า น้องเมจิล่ะคะหมากัดหรือเปล่าที่บ้าน
กัดมือบ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงกับกัดแรงๆ พันปอมเงี้ยไม่ได้ใหญ่
แล้วเราโกรธไหม
กดมา
ไม่โกรธ
แต่ฟันตอนนี้หมา
คุณไม่ได้จับถอนฟัน
อันนี้ไม่จริงนะทุกคนไม่จริงนะ
เล่นนะอย่า
วันนี้เรามีเกมให้ทุกคนเล่นใน living room นะคะ เกมชื่อว่า crossword
แป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ crossword คืออะไรอ่ะ
คือเขาจะมีแบบคำอะไรอะ hints ให้
ไปเห็นอีก เห็นคืออะไรลูก
คำใบ้ค่ะ
อ๋อคำใบ้
เหมือนต้องอ่านคำใบ้แล้วก็เอาไปเลือกในคำใหญ่ๆที่แบบมีหลายคำผสมกัน
แต่ว่าตอนนี้พวกเราจะต้องแบ่งกันเป็น 2 ทีมนะคะ ก็คือ 3 3 นี้เลย
เอาอุ้ย
ชื่อทีมอะไรดีอ่ะ
อามีบ้า
อามีบ้า
ได้ขายของด้วย เราชื่อทีมทูแดก
ทีมคนแพ้ก็คือออกจากวงการไปเลย
โอ้โหตอนนี้เราก็ออกจากวงการแล้วนะ
ออกอีกแล้วเหรอ
ใครได้ห้องนั่งเล่นคะ
เราค่ะ
หนูค่ะ
ใครได้ห้องครัวคะโอเคเอาห้องนั่งเล่นก่อนนะคะยานพาหนะอาลาดินคืออะไรส่วนห้องครัวนะคะโล่ป้องกันในห้องครัวเรียกว่า
โล่ป้องกันในห้องครัวมันมีโล่ด้วยเหรอคะ
ไม่ห้องครัวอะไรกันกระสุน
นี่ไงเราได้แล้ว
ทรงสี่เหลี่ยมถูกตีเอาไว้กับที่เย็นๆเอาไว้กันของเสียเย็นเย็นฉล
ได้แล้วได้แล้วเอาเลยเอาไม่ได้แล้วอ่ะหนูลูก
ทรงสี่เหลี่ยมเอาไว้ใส่รูป
กรอบรูปไงหนู frame เอาเปิดที่หนูเปิดลูก
พี่ร้อนอ่านค่ะโล่ป้องกันในห้องครัวอ่านว่า
Apron
Yeah.
แปลว่า
ชุดคลุมผ้ากันเปื้อน
ที่เย็นๆเอาไว้กันของเน่าเสียเรียกว่า
ตู้เย็น
ภาษาอังกฤษ
Fridge
ฝั่งเนี้ยยานพาหนะอะไรดินอ่านว่า
คาเต็ดคาเต็ดค่ะ
Carpet red carpet
Carpet
ทรงสี่เหลี่ยมถูกตีกรอบเอาไว้
Frame
Frame
ฝั่งนู้นได้คะแนนค่ะ
เย้ รู้ไม่ถูกเหรอ อ๋อถูกหมดเลย
ของเราช้า
อ๋อเราช้า
เนี่ยเราอย่างเงี้ย
คือทีมหนูมันเป็นแบบตัวท็อปไง
Living room เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะให้พี่พัมกินเลือกว่าจะไป room ไหน
พี่ชอบกินอ่ะพี่ไปห้องครัวดีกว่า
ถ้าจะทำอาหารอย่างหนึ่งในครัว what would it be?
ไอเราก็ดีใจตอนแรกเนาะแต่มันมา
ถ้าไม่ได้ในครัว What would it be?
What would it be? What would it be?
เหนื่อยนะเนี่ย
อยากทำอะไร
ถ้าในห้องครัวเหรอ
ถ้ามีเวลาแบบ
ถ้ามีต้องมีเวลาด้วยเนาะพี่อยากทำข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ภาษาอังกฤษคือ
Taiwanese chicken rice.
Taiwanese
Chicken rice.
สวยฝ่อมากเลยอ่ะ
แล้วพี่เอิร์กอ่ะ
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้งภาษาอังกฤษคือ
แกงส้มชะอมกุ้งแกงส้มชะอมกุ้ง
มินี่คะเอาให้ถูกหนึ่งสาม
แกงส้มชะอมกุ้ง
ไม่มีสาระอะไรเลย
ส่วนใหญ่ชอบกินรสชาติอะไรบ้างอะเผ็ดหรือว่าเค็ม
ถ้าสำหรับพี่นะพี่ชอบกินแบบเผ็ดเค็มรสจัด
เผ็ดสุดกี่เม็ดคะ
เผ็ดสุด2 เม็ด
พี่เอิร์กกินไหมคะ
กุ้งกินชอบมากแต่แพ้
แพ้กุ้งเหรอ
กินได้นะแต่ว่าต้อง standby โรงพยาบาลไว้เลยมื้อไหนพี่อยากกินมากๆพี่ก็จะแบบตัดใจต้องเป็นกุ้งแบบที่อยากกินจริงๆแล้วก็ถ้าแพ้ก็ไปโรงพยาบาล
ไม่แพ้
แพ้ไหม
ชนะค่ะ
เก็บลิขสิทธิ์
พี่เอิร์กอะคะ
พี่เป็นทานอาหาร clean ค่ะ healthy
ในอาหาร clean พี่เอิร์กจะมีอะไรบ้างอะคะ
นั่น โดนแล้ว
เอาแบบจานหลักที่แบบ cal ไม่เยอะนะคะก็หมูกรอบข้าวเหนียว
คาร์โบไฮเดรต
น้ำจิ้มไก่ มันหมูทอดกรอบ
มี fat healthy fat
ใช่
มันเป็นไขมันที่ดี มันคืออาหาร clean
ใช่
เอางี้ถามน้องดีกว่าน้องชอบกินอะไรกันบ้างอยากรู้
อยากรู้ว่า
ชอบกินอะไรกันบ้าง
ชอบกิน acai bowl
ได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ็มชอบ avocado toast
มินนี่ค่ะ
อุ้ยตอนแรกหนูจะตอบปิ้งย่างแต่เห็นสองคนมาแล้ว chicken breast
ชอบกิน lamb ค่ะ
โอ้ พี่เอิร์กชอบกินอะไรคะ
กะเพราหมู แล้วพี่อมกินค่ะชอบกินอะไรคะ
แหนมย่าง แค่นี้ก็ดูแล้วว่าชีวิตเราต่างกันเลย
นอกจากที่เราคุยเรื่องอาหารกันแล้ว เรามีเกมในห้องครัวด้วยค่ะ
พี่เอิร์ธค่ะ
เมื่อกี้นี้
น้ำ
What happened คะ
ก็ดื่มน้ำสะอาดสะอาด อ่ะเราเคยสั่ง
น้องเกสกินน้ำอะไร
เมื่อกี้กินน้ำ
กินหมดเลย
หมดเลย
เปล่าชัวร์
ก็ไม่รู้ค่ะ อาจจะ
เป็นสไปร์หรือเปล่า
สไปร์ไม่มี bubbles นะคะ
มินนี่ล่ะ
นี่น้ำส้มสายชูค่ะ
ไม่ แล้วเราเหลือเรากินหมดเลยเหรอน้ำส้มใส่ชูค่ะ
เหมือนเละแล้วนะตอนนี้กินทำอะไร
Water ปกติค่ะ
เป็น water เบมี่สเว
Maybe harder
อาเมจิล่ะ
ของหนูน่าจะเป็นคิวน้ำแร่อีเวียรู้สึกถึงความหวาน
แล้วรายการจะฝนน้ำไม่มี
ของพี่ไปในนี่น้ำใจน้ำใจ สาธุคนไทย
มีอยู่สองคนในนี้กินน้ำไม่หมด
เดี๋ยวหนูกินหมดได้นะคะอันนี้
อาเมจิกินหมดเร็ว
หนูรู้สึกคอมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ น้ำ
จีเฮช่วยไหม
เฮ้ยแต่อยู่ช่วยไม่ได้ดิเดี๋ยวอยู่รู้ว่าของไอมันไม่ได้แตกต่างจากอยู่
เดี๋ยวนะ เอ๊ะหรือว่า
รู้ละ
หนึ่งในนี้ใครได้กินน้ำเชื่อม
ก็ตอนนี้น้องอะไรวะปากคอ
คอมัน
คอมัน ไม่ไหวแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ชิมค่ะพี่ลองกิน
ไม่ต้องชิมเลย อีพี่ผลดูเห็น
ตอนแรกหนูมั่นใจมากว่าหนูไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ากลิ่นไม่มี
โหดมาก
โหดมากดีนะไม่จวบอะจวบอะ
แพ้ค่ะแล้วบทลงโทษก็คือก้อนหัวเมจิค่ะ
พี่ทำกินไม่ได้ค่ะ ผมสวย
แล้วเขาเป็นคนรักผมมากเมื่อก่อนเราจะไม่จ้างผมเขาใช่ไหมพอไดปุ๊บเขาจะอย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะทำทรงอะไรก็แล้วแต่เมจิ
เมื่อก่อนอะตรงนี้จะอยากหน่อยไง
ใช่
นางก็จะ เข้าไป
เสร็จกับห้องครัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องต่อไปอยากให้พี่เอิร์กเลือก
Dressing room ว้าว
พี่เอิร์กกับพี่พัมกินชอบแต่งตัวสไตล์ไหนที่สุด เอาแบบ everyday look
คือช่วงนี้พี่อินอันนี้มาก แฟนจัสตินชื่ออะไรนะ
Hailey
ชอบเฮลี่บีเบอร์ก็เลยแต่งเป็นเฮลี่บีเบอร์
ไม่รู้เลย
อะไรที่พี่พัมกินจะไม่ใส่แน่ๆแบบไม่เข้าเลย
อาจจะเป็นเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
แบบมีเลขป่ะ
แบบมีเลข 58อันนี้ไม่ใส่แน่
ส่วนพี่เอิร์กล่ะคะ
แต่งตามคนอื่น ดูว่าชอบวันนี้ชอบใครอะไรเงี้ย คือวันนี้reference คือเบลล่าฮาดิดนะ แต่ว่าก็ไม่เหมือนกันไม่เป็นไร เราก็ให้กำลังใจกันเอง
ส่วนพี่เอิร์กล่ะคะมีอะไรที่แบบไม่ใส่เลยไหม
จะไม่ใส่เสื้อ crop ที่สูงเกินอ่ะกางเกงก็จะไม่ค่อยใส่แบบสูงมาก มันเน้นช่วงกลางไง
เฮลี่บีเบอร์ อะไรน้องๆล่ะ
ไม่ใส่อะไรแน่
ที่หนูไม่ค่อยจะใส่เลยก็คือนาฬิกา หนักอ่ะ แล้วก็แบบ มันแบบไม่ค่อยเข้ากับ
แสดงว่ายังไม่เคยใส่ของปลอมเบาเลย
น้องอิมล่ะ
สำหรับอิมก็คือแบบรองเท้าแตะอะ ถ้าเกิด everyday look นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพอแบบใส่ everyday look แล้วมันดูแบบไม่ได้พยายามอะ
มันดูเหมือนแต่งตัวไม่เสร็จ
ใช่
แต่เราเข้าใจนะ
เข้าใจนะ
แต่ถ้าเราก็เท้าเปล่าได้เลย
ก็ล่าสุดไปเดินเกษตรแฟร์เท้าเปล่า
เท้าเปล่า ก็ถึงบ้านเลือดไหล ก็เล่น
มินนี่ล่ะ
มินนี่ล่ะ
หนูไม่ค่อยมีที่แบบไม่ชอบแต่ที่ไม่ค่อยได้ใส่น่าจะเป็นแบบที่ผูกโบ หรือว่ากิฟโบอะไรแบบนั้นใช่
ไม่ได้ติดหวานติดอะไร
ใช่ค่ะ
พูดได้เลย
พูดได้เลย
น้องบูธตอนนี้
ไม่ค่อยใส่พวกแบบ leopard print
เสือดาว
เสือดาว
ๆสองคนเนี้ยเขาใส่เป็นฤาษีเขายัง carry ได้เลย
คือในหัวคือวอเตอร์เช่อะแต่ใส่วันแล้วไปลือสี
วันนี้ dressing room มี challenge แล้วค่ะ
เป็นทีมเหมือนเดิมเมื่อกี้ เราจะยกรูปนะ แล้วให้ตะโกนออกมาว่าเรียกว่าอะไร
ถุงน่องเซ็กซี่ชุดนอนไม่ได้นอน
เซ็กซี่ตีซิงถุงน่องโอลิฟแฟน
ถุงน่องเหมือน costume
ชุดชั้นในเซ็กซี่
มีคำใบ้เป็นภาษาอังกฤษ
Garter Point
ถูกต้อง
เมจิตอบก่อนเมื่อกี้หนูได้ยิน
Garments ว้าว
ตลง
ตลก
นี่เขาเรียกว่า
ใช่
ซาโล
เจ้าเจ้า
ฝั่งนี้ก่อน
ถูก
ต่อนะต่อนะ
คือเหมือนอยากให้ชนะฝั่งนู้นอะ
ผ้าถุงเดี๋ยว
มันอยู่ในปากอะในหัวมันมีแต่ไซอีโบ
อาไซโบ
ขายของ
UK girl UK girl
เก่งมากได้ยังไงอะไอโยเมื่อกี้หนูพูดไปแล้ว
Y2K Gothic Beach Girl
โคเทล่าเฟสติวัลฮิปปี้ เอานะโนไม่ได้เล่นนะ คือเราอยากเอาชนะอย่างเดียว
ทุกรายการที่ฝนเป็นบีบอะแล้วบอกว่าแข่งแบบเล่นๆนะแต่พอ
เอาจริง
5 4 3เอาจริงตลอด
ใครชนะคะ
เราแพ้แล้วปะเนี่ย
แพ้ลูกแพ้ได้ไม่เป็นไร
เราไม่ได้มีรางวัลเลย
สนุกมากๆกับ dressing room ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกับห้องสุดท้ายเลยนะก็คือ bathroom
Welcome welcome ค่ะ นี่คือ last stop แล้ว คือห้องน้ำ bathroom อยากรู้ว่าทุกคนแบบทำอะไรมากที่สุดในห้องน้ำ
ผมพี่ร้องเพลง
เหมือนกันคะเพลงอะไรคะอยากรู้มากเลย
ไม่เคยชนะอยู่แล้วไง ก็หัวใจมันแพ้เธอ
แล้วก็ชอบเล่น MV ในห้องน้ำ
เช่น MV อะไรคะ
มีอะไรคะ
โอ้ยถามอะไรอย่าง
เขาเป็นพิธีกรพิธีกร
พี่พา
พี่ชอบเต้นไอ้นี่ so what น้ำมันไหลลงมา
มันอินเนาะ
เออมันอิน
เวลาเราทำธุระต้องมีแบบอะไรมาช่วยแบบบิวให้แบบบิวให้แบบ
เป็นคนชอบแบบอ่านการ์ตูน
คือมี shelf อยู่ในห้องน้ำเป็นแบบการ์ตูนหมดเลย
ติดมาจากน้องชอบอ่านแล้ววางไว้ตรงข้างๆแบบตรงเนี้ย เราก็เลยแบบโอ๊ยเป็นคนชอบอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วก็หยิบมาอ่านเรื่อยๆอะไรเงี้ยกลายว่าก็ติดอ่านอ่านอะไรเรื่อยๆ
และพี่เออคือห้องน้ำคือห้องสมุดนะ
ใช่ค่ะ
คือมี
มีบรรลักษ์
มีบรรลักษ์อยู่ในห้องน้
คือช่วงไหนตดบรรลักษ์บอก อย่าส่งเสียง
ำหนูเคยเหตุการณ์เดียวร้องไห้ในห้องน้ำคือไปรอดอข่าวชนไก่มั้งแล้วแบบเข้าห้องน้ำใช่ป่ะเราก็แบบเอาปลดแล้วอะแล้วปิดประตูแล้วก็ รีรีรีเสร็จปุ๊บเราก็เงยหน้ามาตุ๊กแกตัวกับแขนน่ะก็แบบตะโกนบอกเพื่อนแล้วก็ร้องไห้ว่ามึงช่วยด้วยอันนี้จริงจังชีวิตกูแขวนอยู่บนเส้นได้
พี่ไก่ชนเขาอะคะ
โคตรไก่ชนเขาอันนี้น่าจะต้องไปหาพระนเรศวร รายการโคตรมีม เราเพื่อนก็แบบร้องร้องร้องจนเพื่อนออกมาทุบทุบทุบนางไม่ได้กระโดดหาเรานางก็แบบหนีไปอะไรเงี้ยเราก็รีบแบบออกมาอันนั้นคือน้ำตาไหลครั้งแรกในห้องน้ำ
หนูเหตุการณ์คล้ายๆพี่พัมกินเลย
เออยังไงล่ะเล่าสิ
อันนี้หนูใกล้กว่าฝาที่แบบปิดทิชชู่อ่ะมันเป็นเหล็กมันอยู่ใกล้ประมาณนี้แล้วมองแล้วมีจุดสีส้มด้วย
แล้วเราทำยังไง
หนูพูดแล้วหนูขนลุกอ่ะ
อ่ะแล้วน้องอิมล่ะมีร้องไห้ในห้องน้ำไหมลูก
มี ช่วง training ใหม่ๆ pressure เยอะมาก
อะไรนักหนาวะเนาะ training pressure เนาะ pressure คืออะไรลูก
กดดัน
อ๋อกดดันแรงกดดัน
ก็คือช่วงนั้นคือช่วงสอบทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบนอยตัวเองอะว่าถ้าแบบทำไมไม่ดีเท่าที่เราคิดก็เลยร้องไห้
แต่ก็ผ่านมา
แต่ก็ผ่านมาแล้วเก่งมาก
มินนี่ล่ะ
มินนี่ล่ะ
เคยแบบในห้องน้ำถ้ามีอะไรเศร้าๆก็จะอยู่ในห้องน้ำรู้สึกว่าแบบห้องน้ำก็ถือว่าเป็น safe zone อีกที่หนึ่ง
ก็จริงนะเพราะว่าเข้าไปไม่เจอใครอาจจะต่อแถวซื้อแบบอาสี่โบแล้วเพื่อนแฟนหรือเปล่า
ใช่
เราก็ อ่ะคริสลูก
เคยค่ะ เพราะว่าอ่านเนื้อเพลงไม่ทัน
เป็นภาษาไทยอ่านไม่คล่อง
ใช่อ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง เขาส่ง demo มา
แล้วเราต้องร้องแล้ว
เราต้องร้องแล้ว ภายใน2 ชั่วโมงอ่านไม่ค่อยออก
เขากดดันป่ะเขาแบบต้องร้องให้ได้ป่ะเขาคือใครคนที่ชี้ได้เลย
ไม่กล้า แล้วก็ผ่านมาได้แล้วค่ะไม่เป็นไร
เลย
เพลงดีค่ะเพลงดีค่ะ
วันนี้พี่พัมกิ้นกับพี่เอิร์ธมีภาษาไทยมาสอน
คำแรกคือคำว่า fat
Fat
yeah
Fat
fat
สวยเหรอ
แฟบ
สรรพนามมันคือใช้ต่อหลังที่แบบอุ้ยอีนี่แบบสวยแฟตเลยอ่ะ
สวยจึ้งอะเหรอ
อะไรประมาณนั้น
สวยห้อง
ภาษาอังกฤษคือ
Gorgeous
Queen Slay
Slay อ่ะพี่เอิร์กล่ะ
มอม
มอม
เออ
ตัวมอม
น้องได้ยินเป็นมัม
ตัวมอมตัวมอม
คือคนนี้ดูแบบดูมอมมอมนะ
เออมอมแมม
มอมแมม
หรือมันมีขั้นกว่าคือแมมรวมกันเป็นมอมแมม
มอมในที่มันคือมอมแบบว่า ดูเหนื่อยดูโตแล้วแบบ
ดูเหนื่อยยม
เนี้ย
She look crusty
Crusty yes
crusty musty
Crusty musty
Yes
วันนี้พี่ฝนดู Crusty musty
ก่อนให้จะปิดให้น้องแต่งเพลงให้พวกเราดีกว่า
เออ
เอาเพลง ALALA ตัวเปลี่ยนคำ
ช่วงความสามารถของเด็ก WhiteFox
เปลี่ยนคำ
โอเค
So
เมล
ไม่รู้
Pumpkin, pumpkin to the top. พี่เอิร์กพี่เอิร์กพี่ pumpkin พี่ pumpkin to the top. Yeah, I'll take us to the top. Yeah, slay queen. Hey, hey, yo.
ในห้องน้ำบ้าง
เคยบ้างเลยเนาะ
อ๋อเผื่อช่วงมันช่วงอะไรเนาะ
สอนน้องเพิ่มหน่อย
ไม่เป็น
ลองดูพี่พัม
ยิ่งกว่าครูเจด้านะ1 2 3 4
เมลอน
เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลยอันนี้ต่อยไหม
ทุกคนค่ะจบครบ4ห้องแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษและทั้งภาษาไทยฝากผลงานทั้งสองคนด้วย
ค่ะก็ฝากนะคะภาพยนตร์อีก 12,000 เรื่องแล้วก็ผลงานเพลงอีก100,000เพลงนะคะจะมี featuring ไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากติดตามพี่หวีด้วยนะคะอยู่ที่มาค่ะแล้วก็อีสมันอ้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องพัมกินด้วยนะคะรายการพัมกินค่ะแล้วก็ฝากติดตามร้านขายหมูกระทะด้วยนะกำลังจะเปิดเลย
อุ้ย
ว้าว
น้องๆเป็นไงบ้าง
ลดนะหนูเห็นน้องมาตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยอะจนกระทั่งทุกวันนี้น้องเก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็แบบติดตามน้องๆมาตลอดทุกคนมีงานมีการแบบมีความสามารถกันแบบสุดๆไปเลยแล้วน้องเป็นเด็กดีเป็นเด็กตั้งใจเวลาน้อง performance อะน้องจะเต้นแรงมากวันแรกแรงยังไงนะปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ดีใจมากท ที่เห็นน้องเติบโตแล้วน้องก็อยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ใครพวกเราใครจะเลือกใครเดบิวต์ใครสองคนนี้
ว้ายอันนี้เลือกยากมากจริง
ไม่กล้าเลือกอ่ะ
ๆยากมันเลือกไม่ได้อะ
มันเลือกได้มันเป็นรายการ พี่ก็อยู่ที่เดิมอยู่อ่ะเลือกหนึ่ง
สอง
สาม
เฮ้ยแยกวง
ถ้าจะเข้าไม่ต้องไปเรียนร้องเพลงเพิ่มนะภาษาอังกฤษไปเรียนเพราะว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้แน่เลย แล้วเรากินข้าวมันไก่เพื่อนอาซาอิโบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่ช่อง alala.whitefox นะคะทุกคน
แล้ววันนี้ขอขอบคุณพี่เอิร์ธแล้วก็พี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลาไปด้วยเพลง
เพลงเมื่อกี้ที่น้องแต่ง
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่พัมกินพี่พัมกิน take us to the top. Hey, Slay Queen.
เอาเพลงที่
เอาเพลงเอาเพลง
เออมา
Is there any mistakes I don't understand? Is there anything that I don't understand? Because of blood type B or what? Have your phone number or what?
Is the reason I need to be lonely?
ไม่น่าเชื่อว่าร้องเพลงลำไยเพราะมากชอบพี่ลำไยอยู่แล้วเหรอ อ๋อชอบอยู่แล้ว
Yeah. Ah, la, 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 la.